ช่วงคุยกับหมอ
ทุกคนค่ะรู้หรือไม่ว่าโรคเส้นเลือดขอดเนี่ยคือภัยเงียบที่แฝงอยู่กับกิจวัตรประจำวันนะคะและสถิติการเกิดเส้นเลือดขอดจะพบมากในผู้หญิงสูงอายุ
นอกจากเรื่องความสวยความงามแล้วเนี่ยนะคะ ยังส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อย และไม่สบายตัวบางครั้งอาจนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงถึงแก่ชีวิตก็ได้นะคะ
โหน่ากลัวเหมือนกัน
แล้วเราต้องเป็นถึงระดับไหนล่ะคะที่จะต้องไปหาคุณหมอหรือว่ารักษาอย่างไรให้ถูกวิธีคะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องถามคุณหมอกันเลยค่ะคุณหมอที่มาคุยกับเราวันนี้นายแพทย์อภิชาติงานรุ่งเรืองแพทย์ด้านศัลยศาสตร์หลอดเลือด Luxury Clinic ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดี
ะสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
หมอค่ะถาม
ค่ะ
ค่ะ
เลยค่ะเส้นเลือดขอดมันคืออะไรยังไงคือเรารู้จักกันดีเส้นเลือดขอดคือ
ใช่
มันจะเป็นขดๆสีม่วงๆ
ถูกต้องไหม
ใช
ที่ตัว
คะคุณหมอคะ
่
ส่วนมากเส้นเลือดขอดจะเกิดที่ขาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเส้นเลือดขอดเนี่ยมันคือเส้นเลือดดำครับ โดยปกติเนี่ยในร่างกายเราเนี่ย เส้นเลือดดำเนี่ยมันจะถูกที่บริเวณขาเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นห้องห้องห้องครับ
ค่ะ
โดยใช้ลิ้นกักเลือดครับ ลิ้นกักเลือดเนี่ยมันจะมีหน้าที่ส่งเลือดขึ้นไปข้างบน และไม่ให้เลือดมันตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงข้างล่างครับ
อืม
วันดีคืนร้ายพอเราอายุมากขึ้น หรือว่าอาจจะเคยตั้งครรภ์มาก่อน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยมีความเสี่ยงต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะโรคอ้วนก็มีผล
ค่ะ
ก็ทำให้ไอ้ลิ้นกักเลือดเนี่ยมันเสียครับ
ค่ะ
พอมันเสียมันก็ไม่สามารถกักเลือดได้
อ่า
พอมันกักเลือดไม่ได้เลือดมันก็ตกลงมา สู่ตามแรงโน้มถ่วงข้างล่าง
ค่ะ
ทำให้ความดันในหลอดเลือดมันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
เส้นเลือดก็เลยขยายขึ้นโป่งขึ้นตามสภาพครับ
โอ
โอ้โห
สัง้เกตยังไงคะว่าตอนนี้เราเป็นเส้นเลือดขอดแล้วเราต้องดูยังไงว่าเอ๊ะมันคือเส้นเลือดปกติยังไม่ขอดนะ
อืม อืม
แต่อันนี้เรียกว่าขอดแล้ว
เออ
ถ้าเป็นเส้นเลือดปกติเนี่ยบริเวณส่วนมากมักจะเกิดที่อยู่ที่แขนหรืออยู่ที่ส่วนอื่นเนี่ยมักจะไม่ค่อยใช่เป็นเส้นเลือดขอดครับแต่ที่บริเวณขาเนี่ยจริงๆเส้นเลือดขอดเนี่ยมันแบ่งความรุนแรงได้หลายระยะครับ
อย่าง ค่ะ
ค่ะ
ที่สังเกตเห็นได้บ่อยๆในผู้หญิงก็อาจจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดฝอยๆ
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะฝอยๆที่บริเวณผิวๆที่บางทีเวลาไปชนโต๊ะแล้วมันแตกเป็นรอยช้ำรอยจ้ำเลือดอันนี้บางทีก็ใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หรือว่าในกรณีในรายที่เป็นมากขึ้นก็อาจจะเป็นเส้นเลือดที่มันนูนขึ้นเช่นเป็นเหมือนตัวหนอนที่มันนูนหรือว่าในกรณีที่เป็นมากขึ้นจนเริ่มเข้าสู่ระยะรุนแรงอาจจะมีอาการขาบวมหรือว่ามีขาเริ่มเปลี่ยนสีคือสีเข้มขึ้นหรือคล้ำขึ้นหรือในรายที่เป็นรุนแรงที่สุดก็อาจจะเป็นแผลเรื้อรังคือเป็นแผลเส้นเลือดดำที่ไม่หายได้ในเร็ววันครับ
โอ้ ย
อุ๊ยไม่เคย
มันนอกจากมันไม่สวยมันมีปวดมีเจ็บบริเวณที่เป็นเส้นเลือดขอดไหมคะ
ก่ออาการได้ครับอาการที่พบได้บ่อยก็มีตั้งแต่อาการ เมื่อยน่องเมื่อยเร็วปวดน่องปวดขา
อ๋อ ค่ะ
ขาบวมหรือในบางรายอาจจะพบว่ามีตะคริวได้บ้างหรือรู้สึกว่าขามันตึงอย่างนี้ครับส่วนมากจะคิดว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยมันแค่ไม่สวย
อ่าใช่
มันแค่เป็นในโซนของ beauty
ซึ่งจริงๆมันสามารถก่อโรคจนถึงทำให้เกิดแผลเรื้อรังถ้าเกิดแผลเรื้อรังนั้นเกิดผลแทรกซ้อนหรือเกิดการติดเชื้อตามมาอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียอวัยวะได้ครับ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าพูดง่ายๆคือใช้การไม่ได้หรือใช้การได้ไม่เต็มประสิทธิภาพหรือบางในบางรายที่การติดเชื้อรุนแรงมากๆอาจจะต้องถึงการตัดทิ้งก็มีครับ
ว้าย
แค่เส้นเลือดขอด
ถ้าอย่างนั้นอาการขนาดไหนที่เราต้องเริ่มรักษาแล้วคะคุณหมอ
เมื่อคนไข้สงสัยหรือว่าสังเกตเห็นว่าเริ่มมีอาการเส้นเลือดขอดจริงๆแล้วก็ควรรีบมาปรึกษาแพทย์ก่อนครับส่วนการรักษาจะเป็นยังไงอาจจะต้องคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายิ่งมารักษาช้าการรักษาก็ยิ่งมีความซับซ้อนและยากขึ้นครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะคุณหมอพอดีเลยค่ะเปิดให้ดู
จริง คุณย่าเป็น
เออย่าเป็น
ขออนุญาตนะคะคุณหมออย่างเงี้ย
ใช่ครับอย่าง
บอกใช่
นี่ไง
นี้ใช่
เลย
เห็น ไหมคะ
case study เวอร์
เคสดิเอ้ยแต่อันเนี้ยดูเหมือนเป็นแค่รอยช้ำบางคนอาจจะแยกไม่ออกว่ามันคือเส้นเลือดขอด
บางคนมันปูดแต่อันนี้มันเป็นกระจุกกลุ่มเลยอ่ะเข้าได้ว่าน่าจะเป็นอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนมากเส้นเลือดขอดมันจะเกิดถ้าเป็นเส้นเลือดฝอยๆเล็กๆเนี่ยครับจะเกิดเป็นกลุ่มเป็นกระจุก
อันนี้หนูขึ้นมาตั้งนานแล้ว
คือถ้าอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเป็นเส้นเลือดขอดแน่นอนแต่เป็นแค่ระยะเริ่มต้นคือระยะที่1ก็คือเป็นเส้นฝอยๆเหมือน
ค่ะ
spider vein เล็กๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามก็คือปริมาณเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเยอะมาก
ค่ะ
คำถามก็คือมันก่ออาการหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาถามว่าถ้าเกิดคุณบูมมีอาการเช่นเมื่อยมากเลยหมอ
เมื่อยง่ายเวลายืน
อันนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามีเช่นแบบเป็นกระจุกใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอเคอาจจะทำให้เกิดอาการได้บางทีเราก็ดูว่าความตื้นลึกของมันด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
โอ้เช่นถ้ามันอย่างเงี้ยครับมันตื้นมากๆอยู่ที่ผิวมากๆเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสเป็นเส้นเลือดขอด
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเป็นเริ่มแบบเป็นฝอยฝอยเล็ก
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดโรคแทรกซ้อนที่ถึงขั้นจะต้องสูญเสียอวัยวะเนี่ย
ครับ ครับ
โรคแทรกซ้อนที่คุณหมอกำลังจะพูดคืออะไรคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นการติดเชื้อแทรกซ้อนครับเช่นก็คือพอเรามีแผลครับเราอาจจะไปโดนน้ำหรือว่ารักษาแผลได้ไม่ดีมันก็ทำให้เกิดการติดเชื้อ
ค่ะ
การติดเชื้อบางทีก็ครั้งแรกก็อาจจะยังไม่เป็นไรพอติดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกการติดเชื้อมันก็ย่อมรุนแรงขึ้นพอรุนแรงขึ้นแล้วรักษาได้ไม่ดีหรือไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ไม่ทันก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียอวัยวะได้ครับ
ค่ะ
โอ้การรักษามัน
การรักษาคุณหมอมันต้องเป็นยังไงคะบางคนบอกต้องผ่าตัดเลยไหมหรือ
ผ่าตัด
การรักษาหลักๆของเส้นเลือดขอดเนี่ยจะมีการรักษาที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายขาดได้หลักๆอยู่2อย่างใหญ่ๆก็คือการฉีดยาเข้าไปที่เส้นเลือดขอดนั้น
ค่ะ
ค่ะ
โดยก็ฉีดได้หลายรูปแบบนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี2รูปแบบแล้วอย่างที่2คือการผ่าตัดซึ่งปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดก็ไม่ได้มีแบบเฉพาะที่มีแผลอย่างเดียวแบบที่เราสามารถเจาะเข็มเข้าไปผ่านผิวหนังแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ใช้ขดลวดหรือใช้กาวเข้าไปทำการรักษาผู้ป่วยให้ผู้ป่วยผ่าตัดรักษาหายได้โดยที่มีแผลเหมือนแค่เป็นรอยเข็มแค่นั้นก็มีครับ
ค่ะ โอ
อุ้ย้
ก็สะดวกนะ
แล้วมันต้องทำกี่ครั้งคะพวกที่แบบอย่างนี้หรือว่าทีเดียวหาย
คนไข้ที่มาหาเราเนี่ยมันเขามีหลายจุดมากๆนะครับเราอาจจะไม่ได้บอกเขาว่าเราสามารถฉีดได้ทุกจุดภายในครั้งเดียวแต่ว่าโดยปกติแล้วจุดที่เราฉีดเนี่ยจุดที่เรารักษาไปแล้วเนี่ยก็จะรับการรักษาที่ค่อนข้างประสบผลดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ก็ต้อง
หายขาดไหมคะ
หายขาดต้องใช้คำว่ามันเป็นที่ส่วนอื่นได้หมายว่าบางทีเรารักษาจุดนี้ในอนาคตอาจจะมีจุดอื่นที่เกิดขึ้นมาใหม่
หาย จุดอื่น
เป็นเข่าซ้ายขาซ้ายอาจจะมาเป็นขาขวาได้แล้วก็รักษาต่อไปมัน
ได้ ประมาณนั้นครับ
ถ้าสมมติว่า
ไม่มีทางหายตลอดชีวิต
ความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดเส้นเลือดขอดเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับมันมีความเสี่ยงที่เราใช้คำว่าแก้ไขได้และแก้ไขไม่ได้แก้ไขได้ก็อาจจะเป็นพวกนี้ครับน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าลดน้ำหนักลงหรือน้ำหนักน้อยลงเนี่ยมีผลทำให้โอกาสเกิดน้อยลงไหมอันนี้มีแน่นอนแต่บางส่วนเช่นอายุที่มากขึ้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพศหญิงอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราอาจจะเคยมีลูกมาหลายคนมีผลต่อการเกิดเส้นเลือดขอดขึ้นได้
นอกจากขาเราเป็นที่สะโพกเป็นที่แขนเป็นอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเส้นเลือดขอดเนี่ยเกิดที่ในอวัยวะภายในหรือว่าอวัยวะส่วนอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าการรักษาต้องเรียนตรงๆว่าการรักษาจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงในแต่อวัยวะจะไม่ใช่ว่าเหมือนรักษาเหมือนที่ขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลารักษาใช้ระยะเวลารักษาในการผ่าตัดหรือเวลาฉีดเนี่ยมัน นานไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นเคสปกติโดยทั่วไปถ้าใช้เวลาฉีดก็ประมาณสักเคสละประมาณ 15-30 นาที
โอ้ยแป๊บเดียว 15 นาทีหายเลย
แป๊บเดียวแต่ว่าไม่ใช่ครั้งเดียวมันต้องไปซ้ำอีก
ครับต้องไปดูต้องมาติดตามอาการครับแล้วก็การผ่าตัดก็จะใช้ประมาณสักข้างละครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีความยากง่ายเป็นเคสทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไปปรึกษาคุณหมอได้ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเราเป็นเส้นเลือดขอดระดับไหนอยากรักษายังไงนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมออภิชาติงานรุ่งเรืองแพทย์ด้านศัลยศาสตร์หลอดเลือดที่ Luxury Clinic ด้วยนะคะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณนะคะวันนี้หมดเวลาของเราแล้วเดี๋ยวขออนุญาตมีเส้นเลือดขอดหนึ่งเส้น
ไป เดี๋ยวเราปรึกษาคุณหมอต่อเลยเราอะสิเราอะ
<laughs> เราต้องไปหาคุณหมอแล้ว มีหน้าเมื่อยง่ายมากเลยวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรนะคะจากแมงโก้ด้วยค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนค่ะ พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ